คืนนี้อากาศเงียบสงัด ฝนตกปรอยๆ ลมแรงพัดผ่านตึกเช่าเก่าแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อต้น เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ห้องเช่านี้ราคาถูกมากจนผิดปกติ แต่เจ้าของตึกเพียงยิ้มแล้วบอกว่า อยู่ไปเถอะ ห้องนี้ว่างมานานแล้ว ต้นไม่คิดอะไรมาก เพราะชีวิตเขาต้องประหยัดสุดๆ แต่เขาไม่รู้เลยว่า ห้องนี้มีเรื่องราวซ่อนอยู่ หลังจากเก็บของเสร็จ ต้นนอนฟังเสียงฝนเคาะหน้าต่าง ห้องเก่ามีกลิ่นอับและบรรยากาศแปลกๆ ราวกับมีใครมองอยู่ เวลาห้าทุ่มเขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะเบาๆจากประตู เขาคิดว่าอาจมีใครเคาะผิดห้อง จึงเดินไปดู แต่พอเปิดออกไป ทางเดินเงียบสงัด มีเพียงไฟหลอดนีออนกระพริบแผ่วๆ ไม่มีใครอยู่เลย คืนนั้นต้นพยายามไม่สนใจ แต่พอเที่ยงคืนเสียงเคาะกลับมาหนักขึ้น ก๊อก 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 เขาเอาหูแนบประตู ได้ยินเหมือนเสียงคนหายใจแรงอยู่ข้างนอก เขาแอบมองผ่านช่องตาแมว เห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนก้มหน้าอยู่หน้าห้อง เขาตกใจจนหายใจไม่ออก แต่เมื่อกล้าเปิดประตูออกไป กลับไม่พบใคร ที่พื้นมีเพียงรอยน้ำหยดเป็นทางยาว เหมือนใครยืนอยู่จริงๆ ต้นเริ่มนอนไม่หลับ ความกลัวกัดกินใจ และแล้วเวลาประมาณตีหนึ่ง เสียงเคาะกลับมา คราวนี้ถี่ขึ้น ก๊อก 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 เขาตะโกนว่า ใคร จะอะไรกันนักหนา ทันใดนั้นมีเสียงผู้หญิงกระซิบลอดเข้ามาจากหลังประตู เปิดให้หน่อย ฉันอยากกลับเข้าห้อง เลือดในกายต้นเย็นเฉียบ เขาถอยหลังไปจนติดผนังห้อง เสียงเคาะดังต่อเนื่องไม่หยุด ราวกับมีใครพยายามจะพังประตูเข้ามา ต้นพยายามนั่งสวดมนต์ แต่เสียงเคาะกลับมาหนักกว่าเดิม ก๊อก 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 ต้นทนไม่ไหว จึงตัดสินใจเปิดประตูออกไป สิ่งที่เห็นคือผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาแดงก่ำ ร่างกายบิดเบี้ยว เธอยื่นมือซีดๆมาคว้าคอเขา แล้วกระซิบข้างหูว่า ในที่สุด เธอก็เปิดให้ฉันแล้ว ต้นกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง เช้าวันใหม่ ต้นรีบเก็บของอย่างลนลาน ยัดทุกอย่างลงกระเป๋า แม้ของบางอย่างจะยังไม่แกะใช้ เขาก็ไม่สนใจแล้ว ขอแค่หนีออกจากห้องนี้โดยเร็วที่สุด สำเรื่องราวชายต้นก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ